สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำเห็ดนางฟ้าครับเป็นเมนูอาหารเหนือที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่น้ำพริกลาบนะครับตัวน้ำพริกลาบเนี่ยก็จะมีความหอมของเครื่องเทศจากทางเหนือนะครับมีรสชาติเผ็ดร้อนแล้วก็มีความเค็มอยู่ในตัวเลยนะครับเราใช้แค่น้ำพริกลาบ1ห่อเนี่ยก็สามารถทำเมนูนี้ได้แล้วนะครับวันนี้ daddy เลือกใช้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับเพื่อนๆสามารถใช้เห็ดฟางเห็ดโคนก็ได้นะครับแล้วแต่จะหาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นเห็ดนางฟ้า daddy ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับวันนี้ daddy ใช้ประมาณ1กิโลกรัมครับต่อไปเป็นข่าอ่อนหั่นเป็นแว่นประมาณ10แว่น ตะไคร้ซอยประมาณ1ต้น หอมแดงซอยประมาณ10หัว ผักไผ่กับใบสะระแหน่นะครับเราใช้ประมาณ1ถ้วยช่วยเพิ่มความหอมครับ ต่อไปเป็นเกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ต่อไปที่ขาดไปได้ก็จะเป็นน้ำพริกลาบนะครับวันนี้ daddy ใช้น้ำพริกลาบของแม่จันนวลเป็นน้ำพริกลาบจากจังหวัดพะเยานะครับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยน้ำพริกลาบก็จะแตกต่างกันนะครับความหอมความเผ็ดความเค็มจะแตกต่างกันเพื่อนๆต้องลองชิมดูก่อนนะครับแล้วก็ปรุงรสเพิ่มตามชอบเลยครับตัวน้ำพริกลาบเนี่ยจะมีเครื่องเทศของทางภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่เขาจะใส่ในลาบเหนือนะครับวันนี้เราก็นำมาใส่ในยำเห็ดแทนนะครับ daddy ใช้ประมาณ1ซองหรือประมาณ20กรัมครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำน้ำเปล่าประมาณ1ลิตรไปตั้งไฟให้เดือดครับจากนั้นเราก็ใส่ตะไคร้ข่าแล้วก็เกลือครับ คนเกลือให้ละลายนะครับจากนั้นเราก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปครับเห็ดนางฟ้าเนี่ยเราฉีกให้เป็นชิ้นพอคำก่อนนะครับจากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในหม้อครับตั้งให้เดือดพอน้ำเดือดแล้วมันจะมีฟองลอยอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับเราจะช้อนฟองออกให้หมดเลยครับ ตัวน้ำซุปของเราจะได้ใสนะครับ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนเห็ดนางฟ้าสุกเลยครับ พอเห็ดนางฟ้าสุกแล้ว daddy จะแบ่งยำทีละถ้วยนะครับแล้วก็ตักออกมาประมาณครึ่งหนึ่งก่อนครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถนำไปให้ลูกๆทานได้นะครับเห็ดมันก็จะมีความกรุบกรอบแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับตัวน้ำซุปก็จะมีความหอมของตะไคร้แล้วก็ข่าด้วยนะครับเราก็แบ่งยำทีละครึ่งนะครับมันจะได้มีความสดใหม่แล้วก็มีความหอมของน้ำพริกลาบด้วยนะครับวันนี้ daddy ก็จะใช้น้ำพริกลาบประมาณ1ซองหรือประมาณ20กรัมนะครับเราก็ใส่ลงไปในหม้อก่อนเลยครับขั้นตอนนี้เราเปิดไฟอ่อนๆไว้ด้วยนะครับมันจะได้ ละลายได้ดีนะครับ แล้วตัวน้ำแกงเนี่ยมันก็จะได้ร้อนตลอดเวลานะครับ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงซอยลงไป แล้วก็ชิมรสชาติครับ ตัวน้ำพริกลาบเนี่ยมันจะมีความเผ็ดความเค็มอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มได้ถ้าต้องการความเค็มเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างวันนี้ daddy ก็จะใส่ น้ำปลาเพิ่มไปอีกสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ มันก็จะได้ความเค็มเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความหอมของน้ำปลาด้วยนะครับ พอได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วนะครับ เราก็ใส่ ผักไผ่แล้วก็ใบสะระแหน่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ 2 อย่างนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าความหอมของเมนูยำเห็ดนางฟ้าเนี่ยมันมาจากน้ำพริกลาบ แล้วก็มาจากผักไผ่ใบสะระแหน่เลยนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้เลยนะครับ พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยเราคลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยเราก็ปิดไฟตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูยำเห็ดนางฟ้าเป็นเมนูอาหารเหนือที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เห็ดนางฟ้าเห็ดฟางหรือจะเป็นเห็ดโคนก็ได้นะครับ ยิ่งเป็นเห็ดโคนนี่ก็ยิ่งอร่อยนะครับ ในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ เห็ดนางฟ้าเนี่ยออกเยอะมาก ราคาก็จะถูกลงมากๆเลยนะครับ daddy ซื้อมา 1 กิโลเนี่ยประมาณ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถนำมายำหม้อใหญ่ๆได้เลยนะครับ หรือว่าจะต้มใส่เกลือเนี่ยลูกๆก็ชอบทานนะครับ มันก็มีความกรุบกรอบ มีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ ก็อร่อยไปได้อีกแบบนึงครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ